Hi, I'm Portia. Welcome to Doctor Tutor. ถ้าเจอโจทย์แบบนี้เราจะเริ่มตรงไหนดี มีใครรู้บ้าง วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องลำดับการคำนวณทางคณิตศาสตร์ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า order of operations เมื่อโจทย์ข้อหนึ่งมีหลาย ๆ เครื่องหมายที่เราเห็นกันอยู่นี้ และเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน และเราไม่แน่ใจว่าคำตอบที่ได้จะถูกต้องหรือไม่ วันนี้ครูมีโจทย์เลข ห้า ข้อด้วยกันมาให้ทุกคนได้ลองทบทวนกันดู ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย การคำนวณที่ผิดลำดับขั้นตอนจะทำให้เราได้คำตอบที่ผิดเช่นกัน ซึ่งวิธีการที่ถูกต้องในการทำโจทย์ข้อสอบพวกนี้ที่มีหลาย ๆ เครื่องหมายอยู่ในข้อเดียวกัน นั่นก็คือ เราจะทำในวงเล็บก่อน จากนั้นจะเป็นเครื่องหมายยกกำลัง แล้วก็ตามด้วยการคูณ การหาร การบวก แล้วก็การลบ หรือเราจะเรียกสั้น ๆ ว่า วงเล็บ ยกกำลัง คูณ หาร บวก ลบ ตัวย่อในภาษาอังกฤษที่ใช้กันอย่างสากลก็คือ PEMDAS ซึ่งก็ย่อมาจาก parenthesis exponent multiplication division addition and subtraction ตัวอย่างที่ หนึ่ง เราจะหาค่าที่อยู่ในวงเล็บก่อน ซึ่งในวงเล็บก็ยังจะมีค่าที่เป็นเลขยกกำลังด้วย ดังนั้นเราจะหาค่าที่เป็นเลขยกกำลังที่อยู่ในวงเล็บก่อน ห้า ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า จากนั้นจะเป็นการคูณ หก คูณกับ ยี่สิบห้า จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ และบวกด้วย สาม ดังนั้นค่าที่เราได้ในวงเล็บทั้งหมดจะออกมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม และสุดท้ายนำไปบวกกับ เจ็ด ที่อยู่ด้านนอก คำตอบออกมาข้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเอง ตัวอย่างที่ สอง เหมือนเดิมเราจะเริ่มทำจากในวงเล็บก่อน ซึ่งก็คือ ห้าบวกสี่ เท่ากับ เก้า ในข้อนี้ไม่มีตัวเลขยกกำลัง ดังนั้นเราจะข้ามไป ตัวต่อไปก็คือ หกคูณเก้า ได้ ห้าสิบสี่ จากนั้นจะเป็นการหาร ห้าสิบสี่ หาร สาม ได้เท่ากับ สิบแปด ตามด้วยการบวก สามบวกสิบแปด เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลบ ยี่สิบเอ็ด ลบ เจ็ด จะได้คำตอบในข้อนี้ก็คือ สิบสี่ ตัวอย่างที่ สาม ข้อนี้เราจะเริ่มทำจากในวงเล็บเหมือนเดิม ในวงเล็บเราจะได้ว่า สามคูณแปด เท่ากับ ยี่สิบสี่ ต่อไปคือการบวก หกบวกยี่สิบสี่ ได้เท่ากับ สามสิบ ด้านนอกวงเล็บเราจะเริ่มจากการหารก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร สามสิบ เท่ากับ ห้า สุดท้ายก็คือการลบ ห้าลบห้า เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งเป็นคำตอบในข้อนี้ ตัวอย่างที่ สี่ เราจะเริ่มทำจากวงเล็บที่อยู่ด้านในสุดก่อน หกลบสาม เท่ากับ สาม นำสามที่ได้คูณกับ สอง จะมีค่าเท่ากับ หก ต่อไป สี่ลบหก เท่ากับลบสอง เราจะได้ค่าทั้งหมดที่อยู่ในวงเล็บใหญ่เรียบร้อยแล้วก็คือลบสองนั่นเอง ต่อไปลบสามคูณกับลบสองได้เท่ากับหก จุดนี้ต้องระวังดีๆ เพราะว่าด้านหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบ ดังนั้นลบคูณกับลบจะออกมาเป็นบวก ต่อไปก็คือหกหารสองได้เท่ากับสาม และสุดท้ายสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนั่นเอง ซึ่งเป็นคำตอบของข้อนี้ ตัวอย่างที่ห้า ตัวอย่างสุดท้ายสำหรับวันนี้ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้ให้เราเริ่มจากด้านบนลงมาด้านล่าง ซึ่งสามยกกำลังสองเท่ากับเก้า จากนั้นสี่ยกกำลังเก้าก็คือสี่คูณตัวของมันเองทั้งหมดเก้าครั้ง ซึ่งคำตอบที่ออกมาได้ก็คือ สองแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จบแล้วสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like and share because your little help means a lot to me. Take care. Bye bye.